สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล และให้คำแนะนำการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง วันนี้เราได้รับแจ้งข้อมูลมาจากคุณสุรภาค่ะ ซึ่งเป็นแฟนประจำของรายการเรานั่นเอง ได้พบคำคำนี้มาจากรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งค่ะ คำคำนั้นก็คือคำนี้ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งนี้นั่นเอง เป็นสิ่งที่แม่ค้าส่วนใหญ่รู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เดี๋ยวเราส่งทีมสายตรวจภาษาไปสอบถามพวกเขากันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขาจะเขียนและสะกดคำเรียกสิ่งนี้ว่าอย่างไร
เขาเรียกตราชั่ง ตอเต่า รอเรือ สระอา ชอช้าง ไม้หันอากาศ งองู ไม้เอก
ตอตา ชอช้าง งองู ไม้หันอากาศ ไม้เอก ตาชั่ง
ตอเต่า รอเรือ สระอา ชอช้าง ไม้หันอากาศ งองู ไม้เอกครับ
ตอเต่า รอเรือ สระอา
แต่จะถูกหรือไม่นั้น เราไปสอบถามคนอื่นดูบ้าง ว่าเขาจะสะกดและเขียนเหมือนหรือแตกต่างจากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือไม่
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่
ก็ตอเต่า สระอาครับ
คำว่าตาชั่งที่ถูกต้องไม่ต้องมีรอเรือนะคะ และจะต้องออกเสียงว่า ตาชั่ง ไม่ใช่ตราช่างค่ะ จึงจะสะกดและออกเสียงได้ถูกต้องตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 ค่ะ
รายการสายตรวจภาษาต้องขอขอบคุณคุณสุรภา และยินดีมอบหนังสือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 ให้ด้วยครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่พบเห็นการใช้คำในภาษาไทยที่ชวนให้สับสน ไม่ว่าจะพบคำคำนั้นจากที่ไหน ส่งข้อมูลมาสอบถามทางสถาบันของเราได้ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วกลับมาพบกับรายการสายตรวจภาษาได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ